หลังจากที่ทำ Start Your Way ไปพักใหญ่นะครับ ข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยมันก็เริ่มเยอะขึ้นจนผมรู้สึกกังวลใจว่า โอ้โห เฮ้ย และอย่างนี้เนี่ยใครเนี่ยจะยอมใช้เวลาเป็น หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับในการฟังเรื่องราวของนายตัวเอง ผมก็เลยสร้างผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะย่อนะครับทั้งเว็บ Start Your Way เนี่ยให้เหลือเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น และคลิปนี้นะครับก็จะย่อจาก สี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยมาให้คุณฟังว่า How to Start Your Way เนี่ยนะครับหรือว่า Audio Book ที่ย่อเนื้อหาทั้งเว็บไซต์ของนายตัวเองอันดับหนึ่งในไทยเนี่ยสอนเรื่องอะไร ถ้าคุณได้ติดตามประวัติของผมนะครับ คุณจะรู้ว่าผมเนี่ยมีเว็บไซต์อยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วิททาโร่ ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สอนให้เล่นไพ่ทาโร่สายจิตวิทยานะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์ทยูเวย์ ดอท คอม ซึ่งมีเป้าหมายต้องการจะให้เป็นเว็บไซต์นายตัวเองอันดับหนึ่งในไทย การที่ผมนะครับได้เปิดเว็บไซต์ With Tarot แล้วก็เป็น Tarot Reader ที่ดูไพ่ให้คนอื่นนะครับมากมายมันก็ทำให้เราได้รู้จักคนเยอะแยะมากมายมากยิ่งขึ้น และอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ คือนอกจากไพ่ที่เราจะสื่อสารด้วยแล้วเนี่ยคนที่เขาเข้ามาหาเรามันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายฐานะหลากหลายอาชีพ เขาก็พร้อมจะเปิดใจแล้วก็เล่าปัญหาชีวิตหรือว่าเล่าสิ่งที่เขาเคยผ่านมาให้เราฟัง ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมจำได้ดีเลยว่าเป็นตอนที่ผมกำลังเริ่มสร้างเส้นทางในตัวเองใหม่ๆ แล้วผมก็ได้มีโอกาสดูไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับให้กับพี่ผู้ชายคนนึง พี่คนนี้อายุประมาณอ่าสี่สิบกว่าๆสี่สิบต้นๆนะฮะสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆ เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานประจำมาก เขามีรถ มีบ้าน มีภรรยา มีลูก และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือมีชื่อเสียงในวงการนะครับ เด็กรุ่นใหม่ที่อยากเดินทางสายมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับ จะมองเขาเป็นไอดอล เพราะว่าเขาขายงานเป็น present งานเป็น คือคุมงานทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนกับเจ้าของบริษัทเลย ดูภายนอกเนี่ยนะครับ เขาดูเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบมาก แต่เมื่อเขามาอยู่ต่อหน้าไพ่ทาโร่และต่อหน้าผม เขาก็มาปรึกษาในสิ่งที่เขาไม่เคยพูดกับใครครับ คือเขาบอกว่าเขามีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลยนะครับ มีบ้าน มีรถ มีภรรยา มีลูก แต่สิ่งเดียวที่ไม่มีคือเวลาว่างที่จะได้อยู่กับพวกเขา ไม่มีเวลาว่างอ่ะ เขาบอกตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับ คือเวลาว่างที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขารัก นี่คือเคสที่หนึ่งที่ผมเริ่มตั้งคำถามนะครับ ว่าเอ๊ะคนเราเนี่ยเราทำงานยาวนานเนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ เพื่อเงินหรือเปล่า หรือว่าเพื่อสิ่งที่สำคัญกว่าเงิน และผมก็คิดเองว่าอ๋อคนเราเนี่ยถ้าเรามีเวลาว่างเยอะๆเราน่าจะมีความสุขแน่ๆเลย ก็ความคิดนี้นะครับก็อยู่กับผมนานประมาณหนึ่งจนกระทั่งผมเจอเคสที่สอง ซึ่งพี่ผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นพี่ผู้หญิงอายุห้าสิบกว่า เธอนะครับมีลูกหลานเลี้ยงทำงานแล้วเกษียณแล้วมีเงินบำเหน็จบำนาญโอ้ยชีวิต perfect ครับเรียกได้ว่าเป็นผู้มีอิสรภาพทางการเงินก็ได้เพราะว่าเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกแล้ว นี่แหละครับคือชีวิตของคนหลายคนที่ต้องการแล้วก็ปรารถนาอยากจะไปให้ถึงแต่ก็อย่างว่าล่ะครับนั่นเป็นมุมมองของคนภายนอกมุมมองของคนที่เป็นเจ้าของชีวิตจริงๆนะครับเขาก็มาปรึกษาผมแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ชีวิตของเขาครับเป็นไปตามแผนทุกอย่างเลยเขาทำงานเขามีความสุขแล้วพอเขาเกษียณเนี่ยเขาก็มีเงินนะครับที่จะดูแลตัวเองได้ตลอดชีวิตแต่สิ่งเดียวที่เขาไม่มีเลยนะครับก็คือ ความสุข เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยครับตอนทำงานประจำมันน่าเบื่อก็จริงแต่ก็ยังมีการเดินทางออกนอกบ้านมีการฝ่ารถติดมีการนินทาเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ซึ่งมันก็ยังพอทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยนะครับไม่มีความน่าเบื่อแต่พอลาออกครับแล้วก็เกษียณมาอยู่บ้านเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ระยะเวลาสองหรือสามเดือนนะครับเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาเป็นคนไร้ค่าไม่มีความสุขไม่รู้จะอยู่ต่อไปทำไมสุดท้ายเขาก็ต้องเอาเงินนะครับที่ว่าเก็บไว้เนี่ยเป็นกองทุนเลี้ยงดูตัวเองออกมาส่วนหนึ่งแล้วมาสร้างเส้นทางในตัวเองไม่ได้สร้างเพื่อเงินนะครับเขาสร้างเพื่อทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่ว่างจนเกินไปขอให้ชีวิตมีอะไรบ้างมีเรื่องสนุกสนุกทำบ้างแค่นั้นพอ พอผมฟังมาถึงตรงนี้อ้าว แล้วไอ้ไอ้ที่เราทำงานกันอยู่แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนึงเราจะเกษียณแล้วเราจะมีความสุขเนี่ยเฮ้ยมันใช่ทางออกของชีวิตแน่หรอพอมาเจอพี่ผู้หญิงคนนี้ผมก็เริ่มเปลี่ยนความคิดครับและความคิดของผมเนี่ยมันก็ยังไม่สุดๆมันมาสุดๆเมื่อมาเจอเคสที่สามอีก เคสที่สามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของพี่ผู้หญิงคนนึงที่เขาบอกเขามีความฝันเขามีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากจะลาออกจากงานไปเป็นเกษตรกรแล้วใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับคือมีบ้านหลังเล็กๆปลูกบ้านอยู่เองอะไรอย่างนี้เลย ปลูกผักขายนะครับ ชีวิตไม่ต้องรวยก็ได้ไม่จำเป็นต้องเที่ยวสถานที่หรูหราไฮโซก็ได้ขอแค่ว่าได้อยู่กับความชิลความพอเพียงรายได้พอมีพอใช้เขาโอเค เมื่อเขาอายุยี่สิบแปดเขาตัดสินใจนะครับลาออกจากงานเลย ลาออกจากงานไปเป็นเกษตรกรคนรอบตัวเขาครับเขาหาว่าโอ้โหมึงมึงบ้านะเนี่ยกล้าทิ้งชีวิตในเมืองกล้าทิ้งเงินเดือนนะครับออกไปเป็นเกษตรกร และนะครับพอเขาได้เป็นเกษตรกรจริงๆเนี่ยคือหนีออกจากบ้านเลยไม่ฟังคำใครทั้งนั้นพอไปเป็นเกษตรกรจริงๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าเพียงแค่วันเดียว เพียงแค่วันเดียวเขาเบื่อชีวิตตัวเองเข้าไส้เลยครับ ฝันที่เขาอยากจะทำมาทั้งชีวิตอ่ะพอเขาได้ไปทำจริงๆเพียงแค่วันเดียวเขาเบื่อชีวิตตัวเองแล้วครับมันทั้งร้อนเหนื่อยหน่ายสาหัสเพียงแค่วันแรกเนี่ยเขาบอกเขาอยากยกเลิกความฝันแล้วกลับกรุงเทพเลยแต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนทำอะไรทำจริงจังทำมุ่งมั่นนะครับเขาก็พยายามจะพิสูจน์ว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นฝันที่สูงสุดในชีวิตและด้วยการเป็นเกษตรกรอยู่สองปีและสองปีเนี่ยทำทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะทำปลูกผักขายจนมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้สร้างบ้านเองกับมือตัวเองนะครับแล้วก็ ใช้ชีวิตเนี่ยคือแบบคนเกษตรกรแท้ๆเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับในเมืองจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ไหวแล้วก็ bye bye โบกมือนะครับกลับเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพราะว่าไลฟ์สไตล์แบบที่ว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมันไม่ใช่ตัวตนของเขาเลย เคสนี้สามเคสนี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยคนเราเนี่ยทำงานเพื่อที่อยากจะเกษียณชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆแต่ถ้าเกิดความสบายนั้นมันไม่มีกิจกรรมอะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นท้าทายคุณก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนไร้ค่าได้ภายในระยะเวลาอันสั้น และความฝันที่คุณมีคุณยังไม่ได้ไล่ล่ามัน ถ้าวันหนึ่งคุณไล่ล่ามันนะครับ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยวพออายุฉัน ห้าสิบ หกสิบ ฉันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น คำถามนะครับก็คือ แล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ฝันแท้ๆของคุณล่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นฝันเทียมหรือฝันที่คุณไม่ได้อยากจะไปจริงๆ แต่คุณเสียเวลา สามสิบ ปีรอเพื่อที่จะทำมัน แล้วพอทำมันเสร็จปุ๊บคุณก็ค้นพบว่า เอ้า ชิบหาย ไอ้สามสิบ ปีที่กูฝันมาเนี่ย ไม่ได้เป็นชีวิตอย่างที่กูต้องการ เหมือนกับพี่ผู้หญิงเคสที่สามเลยเนี่ย คุณจะทำยังไง ถ้าวันนี้คุณทำงาน คุณไม่มีเวลาว่าง คุณมั่นใจไหมครับว่าคุณจะมีเวลาว่างในวันหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณรอวันเกษียณ แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณเกษียณได้ คุณมั่นใจไหมครับว่าคุณจะไม่เบื่อชีวิตตัวเอง และถ้าวันนี้คุณมีความฝันแต่คุณยังไม่ลองทำ คุณผัดผ่อนไปเรื่อยๆ คุณมั่นใจไหมครับว่าในอนาคตเนี่ย ไอ้ความฝันที่คุณมีมันจะเป็นฝันแท้ คนหนึ่งทำงานนะครับหลายสิบปี แต่ก็ไม่ได้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ปรากฏว่าการเกษียณไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขเลยคนหนึ่งไล่ล่าความฝันเพื่อไปค้นพบว่าฝันที่เขาทำเนี่ยนะครับ มันเป็นฝันเทียมไม่ใช่ฝันแท้ สามเคสนี้สอนอะไร คุณลองคิดและพิจารณาด้วยตัวเองให้ดี ผมเชื่อว่าโลกยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง และผมก็มีความเชื่อด้วยนะครับ ว่าวิธีการหาเงินบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนวิธี การทำงานประจำมันก็แค่หนึ่งในนั้นน่ะ แค่หนึ่งในนั้นเลยเพียงแต่ว่าที่เราอะครับไม่สามารถเป็นนายตัวเองได้คนส่วนใหญ่ติดกับดักว่าเฮ้ยจะเป็นนายตัวเองมันต้องมีนั่นมีนี่มีโน่นเนี่ยก็เพราะว่าระบบการศึกษามันเสี้ยมมันสอนให้เราเป็นแบบนั้นไง ระบบการศึกษาเนี่ยนะครับมันเป็นระบบที่เขาใช้ในยุคอุตสาหกรรมแต่นี่มันยุคดิจิตอล ระบบการศึกษาครับเน้นสร้างบุคลากรให้เป็นทีมเดียวกันเป็นทีมเดียวกันแล้วก็ออกไปใช้สังคมแบบเหมือนเป็นหุ่นยนต์เป็นคอมพิวเตอร์ครับเข้าไปปุ๊บก็ เข้าไปทำงานที่นั่นที่นี่ได้เลยโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่แต่โลกยุคดิจิตอลเนี่ยครับมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้นะครับวิธีการทำเงินจากโลกออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะมากอ่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนคุณอยากจะทำธุรกิจคุณต้องมีเงิน คุณต้องมี connection คุณต้องมีความสามารถที่แบบมหาศาลมโหฬารแต่ยุคสมัยนี้นะครับการจะทำธุรกิจคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ได้ connection ไปหาเอาข้างหน้าก็ได้ คุณขอแค่นะครับมีสายตาที่มองเห็นโอกาสแล้วลงมือทำอย่างจริงจัง แค่นั้นนะครับ แล้วคุณจะฝึกสายตาของคุณนะครับให้มองเห็นโอกาสได้อย่างไรอันเนี้ยต้องใช้ความใจกล้าหน้าด้านนะครับในการไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นใน How to Start Your Way ผมจะทิ้งการบ้านไว้ประมาณสี่ข้อหนึ่งในสี่ข้อนะครับเป็นการบ้านที่เปลี่ยนทัศนคติทางการเงินของผมแล้วก็เปลี่ยนทัศนคตินะครับทางการหาเงินเลย โดยปกติเนี่ยเราถูกสอนมาว่าทำงานประจำโคตรสบาย สบายโคตรๆทำงานประจำไม่ได้ชีวิตจะไปทำหาอะไรได้เราถูกสอนมาแบบนี้นะครับทำงานที่คนอื่นสั่งมายังทำได้ไม่ดีถ้าไปเป็นนายตัวเองมึงตายแน่นอนผมเนี่ยทำงานประจำอยู่สามปีแล้วก็ตอนนี้เป็นนายตัวเองครบสามปีผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าไม่จริงเสมอไป ตอนที่ผมทำงานประจำอะครับออกจากบ้านอะ ใช้เวลาเดินทางนะครับไปออฟฟิศวันละสามชั่วโมงไปกลับอะครับสามชั่วโมงต้องทำงานอีกเก้าชั่วโมงต่อวันแถมตอนเที่ยงเนี่ยต้องแยกกันกินข้าวร้านอาหารรสชาติก็ก็ไม่ได้ดีอะแต่ว่าเราก็ต้องแยกกันกินเพราะว่าเราไม่มีอะไรกินไงกลายเป็นว่าคนที่รวยจริงๆก็คือคนที่ขายอาหารนี่แหละเพราะว่าผมเคยเห็นนะครับกระปุกเงินของเขาอยู่ว่าเขาเนี่ยมีรายได้ต่อวันประมาณเท่าไหร่ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยครับเอาการบ้านอันเนี้ยไปใช้เลยหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าโอ้โหไอ้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สำหรับแม่ค้าที่เขาอยู่ริมถนนเนี่ยบางทีอาจจะเป็นอะไรที่จิบจิบสำหรับเขาก็ได้ ครั้งหนึ่งนะครับแม่ของผมเนี่ยอยากกินโรตีผมก็วิ่งไปซื้อโรตีนะครับซึ่งเป็นร้านอาบังเข็นขายแล้วระหว่างที่อาบังเขาตบแป้งอยู่เนี่ยผมก็สนุกนึกอยากถามว่าอาบังถามจริงเหอะวันหนึ่งเนี่ยขายได้เท่าไหร่ แล้วพอพลั้งปากออกไปเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องเสียมารยาทจริงๆแหมเราเป็นคนไทยทำไมเรามันไม่มีมารยาทแบบไทยๆเลยนะแต่อาบังเนี่ยนะครับพอเขาได้ยินคำถามเขาก็ยิ้ม <laughs> แล้วก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงอันหล่อเหลาว่า อ๋อก็เดือนนึงนะครับผมขายโรตีก็ได้ประมาณ สี่หมื่น บาทครับ ผมคิดในใจเลยนะว่า สี่หมื่น บาทหักต้นทุน สองหมื่น กำไร สองหมื่น โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็บอกว่าโอ้โหกำไรเดือนละ สองหมื่น กว่าก็เยอะเหมือนกันนะครับอาบัง อาบังหันมายิ้มขยิบตาให้ครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ครับกำไรเดือนละ สี่หมื่น บาท ผมเฮ้ยอะไรนะเดือนละ สี่หมื่น บาทคือ สี่หมื่น เนี่ยนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยต้องเป็นพวกระดับ manager ผู้จัดการหรือว่าเป็นระดับที่แบบว่าเก่งๆแล้วอ่ะแต่เนี่ยคืออาบังที่เขาแบบมาจากประเทศปากีสถานหรืออะไรผมไม่มั่นใจแล้วมาใช้ชีวิตนะครับต่างแดนพูดภาษาไทยก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยกลับสามารถหาเงินได้เดือนละ สี่หมื่น บาท ภาษีไม่เสียด้วยแต่เขาบอกเสียค่าอะไรบางอย่างซึ่งคุณกับผมก็รู้ว่าน่าจะเป็นค่าอะไร อาบังเนี่ยนะครับบอกอีกว่าโอ้ยผมทำงานเนี่ยนะครับสบายจะตายผมออกจากบ้าน สิบโมงนะครับประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ผมก็กลับเข้าบ้านแล้วครับแต่ถ้าวันไหนขี้เกียจนะครับถ้าวันไหนขี้เกียจผมก็จะนั่งชิลๆรอลูกค้าไปเรื่อยๆครับสบายจะตายแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้ว เฮ้ย ทุกวันนี้นะครับเวลาผมไปเข้าฟัง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการสอนความสำเร็จซึ่งจะสอนโดยวิทยากรที่มีชื่อเสียงมากมายเนี่ยไม่มีใครเคยพูดเรื่องเงินตรงๆว่าเฮ้ยเขาได้เท่าไหร่เขาทำยังไงไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นอย่างไรแต่เนี่ยครับอาบังอ่ะอาบังที่ที่ที่ขายโรตีอ่ะกลับสอนวิชาในตัวเองให้กับผมแล้วก็สอนวิชาการสร้างไลฟ์สไตล์ให้กับผมด้วย ด้วยความที่ผมเนี่ยนะครับเป็นคนใจกล้าหน้าด้านแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียผมก็ทำอย่างเงี้ยกับแม่ค้าทุกสายอาชีพร้านค้าทุกร้านร้านเสื้อร้านขายขนมร้านขายข้าวแกงทำมาหมดเลยครับมาดาม Start Your Way ก็อยู่เป็นเพื่อนด้วยตอนที่ผมทำผมถึงได้รู้เลยว่าโหบางทีอะครับไอสิ่งที่เรามันไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะมีเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีแม่ค้าขายข้าวเกรียบปากหม้อซื้อรถกลับบ้านพร้อมกันเงินสด แม่ค้าขายขนมจีนนะครับเดือนหนึ่งอะครับเขาทำกำไรได้ หกถึงเจ็ดหมื่น บาท มีอะไรอีกอะแม่ค้าขายผลไม้อันนี้ไม่ค่อยพีคอะไรรายได้ต่อวันนะครับเฉลี่ยวันละประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าทำงานเพียงแค่สี่ชั่วโมงต่อวันก็เดือนหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ พ่อค้าไอติมนะครับขายได้เดือนละ สามหมื่น โดยที่ตัวเองเนี่ยก็ทำงานแค่ตอนเช้านะครับจนถึงตอนบ่ายโมง เนี่ยคือระบบการศึกษามันไม่สอนเรื่องแบบนี้ไง ระบบการศึกษามันมัวแต่ไปสอนเรื่องสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตซึ่งสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตของเขาก็คือการเปิดหนังสืออ่านแล้วก็ไปดูว่าประสบการณ์ชีวิตคืออะไรมันไม่ใช่อะครับล่าสุดเนี่ยผมไปงาน meeting งานหนึ่งผมเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขามาถามผมนะครับว่าพี่วิทย์พี่วิทย์อย่างหนูเนี่ยหนูควรจะเรียนคอร์สสัมมนาอะไรดีผมก็ถามว่าแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เขาก็บอกว่าอ๋อขายจุดๆๆออนไลน์ค่ะขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับไม่อยากสร้างคู่แข่งให้กับเขาแล้วผมก็ถามเขากลับว่าตอนนี้รายได้เท่าไหร่ เขาก็ตอบกลับมาว่ายอดขายนะคะตกเดือนละ สองแสน ค่ะ พอผมได้ยินนะครับว่าเขาขายได้เดือนละ สองแสน ผมบอกเขาว่าน้อง น้องไม่ต้องเรียนคอร์สสัมมนาเชื่อพี่น้องเอาตังค์ไปเที่ยว น้องได้เงินเยอะกว่าเทรนเนอร์อีก น้องหัวเราะแล้วก็โอ้โหพี่วิทย์พูดตรงมากเลยเนี่ยครับคือวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับในการที่คุณจะสร้างเส้นทางในตัวเองได้คือคุณจะต้องไปหาคนที่เขาเป็นนายตัวเองสำเร็จแล้วแล้วคุณก็ไปถามด้านด้านๆแบบนี้เลยถามจริงเนี่ยทำแบบเนี้ยวันหนึ่งเท่าไหร่เดือนหนึ่งเท่าไหร่ อาจจะฟังดูแบบโอ้โหใจกล้าหน้าด้านมากนะครับแต่เชื่อผมเถอะว่าขอแค่คุณทำอย่างเงี้ย สิบครั้ง กับคนสิบคน คุณจะอยากเป็นนายตัวเองทันทีเลยเพราะว่าใน Start Your Way Fan Page เนี่ยนะครับก็มีแฟนคลับของ Start Your Way เนี่ยไปถามกับพ่อค้าขายกางเกงยีน เจ็ดหมื่น กว่าต่อเดือนเขาก็อึ้งเลยเฮ้ยเขาทำงานประจำมาทั้งชีวิตเขาเคยคิดว่าเงินเดือนเขา สามหมื่น กว่าเนี่ยเยอะแต่พอไปเจอพ่อค้าขายกางเกงยีนนะครับทำได้เดือนนึงเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่าเขาก็ช็อกแล้วเขาก็คิดว่าเฮ้ยขนาดเขาเนี่ยเป็นแค่พ่อค้าริมถนนเขายังทำได้กูเก่งกว่าแล้วเยอะกูต้องทำได้แน่มันจะเกิดแรงบันดาลใจอย่างนี้การเปลี่ยนวิธีคิดการคิดบวกหรือว่าการคิดอะไรเนี่ยผมผ่านมาหมดแล้วมันไม่ได้ผลวิธีการที่ได้ผลจริงๆนะครับคือคุณต้องรวบรวมความใจกล้าหน้าด้านแล้วไปถามแม่ค้าพ่อค้าที่คุณเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องให้คำตอบคุณได้แน่ๆถามไปเลยครับวันหนึ่งได้เท่าไหร่ เจอร้านขายน้ำนี่ผมล่าสุดผมไปซื้อน้ำนะครับซื้อกาแฟให้มาดามซันอยู่ผมก็ถามเขาว่าถามจริงพี่ครับกาแฟพี่อร่อยอย่างเงี้ยวันหนึ่งพี่ขายได้เท่าไหร่หรอก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อวันค่ะกำไรก็ประมาณวันละวันละประมาณเก้าร้อยเดือนหนึ่งก็ สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยขอแค่เนี้ยครับสิบคนสิบคนเท่านั้นคุณไปทำเลยครับผมรับประกันว่าไฟในความเป็นนายตัวเองในตัวคุณเนี่ยมันจะพุ่งพล่านขึ้นมาอย่างแน่นอน How to Start Your Way นะครับมันก็จะมีหลายบทมากซึ่งถ้าเล่าบทเนี่ยเดี๋ยวผมกลัวว่าเอ่อมันจะขายไม่ออกดังนั้นนะครับขอสรุปใจความสำคัญแค่นี้ก่อนแล้วก็ขอส่งการบ้านไว้แค่นี้ด้วยคือถ้าคุณอยากจะเป็นนายตัวเองจริงๆแล้วคุณบอกว่าคุณไม่มีไอเดียไม่ต้องกังวลครับ คุณเนี่ยนะ ไปเลยนะครับไปหาพ่อค้าแม่ค้าไปหาคนขายของอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาน่ารักแล้วเขาก็จะไม่กระทืบคุณได้ถ้าคุณกวนตีนเขาด้วยการถามว่าขายได้เท่าไหร่ต่อวันแล้วถามเลยครับพี่ขายได้เท่าไหร่ต่อวันขอแค่เนี้ย แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องถามอะไรเยอะกว่านี้แค่นี้สิบคน ผมมั่นใจครับว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเส้นทางในตัวเองแล้วก็ Start Your Way ได้อย่างแน่นอนครับ คุณคิดว่าผมเริ่มต้น Start Your Way ได้ยังไงนะฮะ ผมไปสัมภาษณ์นายตัวเองมากมายหลากหลายสาขาอาชีพได้ยังไงครับ คำตอบง่ายนิดเดียวก็คืออย่างเมื่อกี้ไง ผมก็แค่โทรศัพท์ไปหา ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าผมเนี่ยจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลงรายการ Start Your Way ได้ไหมครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นนายตัวเองจริงๆนะครับ เขามีความภาคภูมิใจที่เขาผ่านปัญหาชีวิตมาได้ เขามีความพาวในตัวเองว่าเขาเก่ง เขามีความสามารถ เขาอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้โลกรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาหาคนฟังไม่ได้ พอ Start Your Way เนี่ยนะครับ ไปสัมภาษณ์ มันก็เหมือนกับต่างฝ่ายต่างได้ เขาได้เล่าเรื่องราวการผจญภัยในการสร้างเส้นทางในตัวเองนะครับ ว่าสำเร็จวันนี้วันนี้ได้อย่างไร แล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นใหม่ ส่วนผมก็ได้ความภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้เอาคนที่เก่งๆเนี่ยมาสัมภาษณ์ แล้วก็เผยแพร่นะครับในโลกออนไลน์ให้คนอื่นเนี่ยเกิดไฟและเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างเส้นทางในตัวเอง ผมเชื่อนะครับว่ายุคนี้เนี่ยมันไม่ยากหรอก ซึ่งใน Audio Book เนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งนายตัวเองออกเป็นสามสาย ก็คือมีสายขายบริการ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบว่ามีความสามารถ แต่ว่ายังไม่อยากสร้างเส้นทางในตัวเองด้วยการลงเงิน คุณไม่จำเป็นต้องลงเงินครับ คุณสามารถใช้ความสามารถของคุณในการหาเงินได้ ซึ่งใน case study ที่ผมสัมภาษณ์ไปก็มีครูวี ครูสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ มีมาดามแพม Start Your Way นะครับ Make Up Artist ใช้ความสามารถในการแลกเงิน พี่แพรนะครับซุปเปอร์คาร์ให้เช่ารถซุปเปอร์คาร์นะครับ โดยใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยเอาลูกค้ากับคนที่มีรถซุปเปอร์คาร์มาเจอกัน แล้วก็สร้างรายได้จากการนัดพบกันของคนสองคน หรือแม้แต่ผมปัจจุบันนี้นะครับ รายได้ทางหลักของผมก็มาจากการเป็น graphic design ฟรีแลนซ์ให้กับองค์กร แล้วก็ต่อรองว่าเราจะไม่เข้าออฟฟิศนะ เราทำงานให้ได้ส่งงานให้ทางเมล หรือว่าถ้าเข้าเนี่ยขอแค่สัปดาห์ละครั้ง หรือเดือนละครั้ง เนี่ยแหละครับคือนายตัวเองสายขายบริการ ส่วนสายที่สองนะครับก็คือนายตัวเองสายซื้อมาขายไป อย่างพี่นุ่น Start Your Way นะครับเจ้าของร้านโซฟาเบสก็ซื้อมาแล้วก็ขายไป มีนายตัวเองมากมายหลายคนเลยนะครับที่ใช้เงินเนี่ยซื้อสินค้ามาสต็อกทำการตลาดประชาสัมพันธ์แล้วก็ขายไป อย่างพี่ปิตินักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ซื้อคอนโดมาตกแต่งแล้วก็ขายไปก็สามารถทำกำไรนะครับหนึ่งห้องเนี่ยก็อยู่ได้หลายเดือนเลย และสายที่สามนะครับซึ่งเป็นสายสุดท้ายก็คือสายสร้างสินค้าเอง ซึ่งสายเนี้ย ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับในการลงมือทำได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าคุณมีความฝันอยากจะเป็นแม่ครัวนะฮะคุณก็สามารถอัด ดี วี ดี หรือว่าทำคลิปวิดีโอนะครับสอนการทำอาหารแบบง่ายๆ แล้วก็จับกลุ่มลูกค้าสักกลุ่มหนึ่งแล้วก็ซื้อ ad โปรโมท Facebook ทำรายได้ให้คุณได้แล้ว หรืออย่างล่าสุดที่ผมเห็นนะครับอัดคลิปวิดีโอสอนตัดชุดสุนัข สอนตัดชุดแมว แล้วก็เปิดคอร์สนะครับว่าถ้าใครอยากจะเรียนตัดชุดหมาชุดแมวเนี่ยก็สามารถมาลงเรียนกับเขาได้ อันนี้ก็เป็นนายตัวเองสายสร้างสินค้าขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสินค้าของเขาอยู่ในรูปแบบของคอร์สสัมมนา ผมไม่เชื่อนะครับว่าในยุคนี้เนี่ยการเป็นนายตัวเองมันจะเป็นเรื่องยาก เพราะว่าเรามีแหล่งความรู้ฟรีมากมายอ่ะคุณเข้าอินเทอร์เน็ตคุณแค่ search คำว่าอยากเป็นนายตัวเองคุณก็เจอแหล่งความรู้มากมายแล้วครับ Start Your Way ก็เป็นหนึ่งในแหล่งความรู้ที่ผมว่าดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เพราะหลักการเรียนรู้ที่ถูกต้องก็อย่างที่ผมบอกทุกท่านไปเสมอมาเลยครับ คุณจะต้องเรียนรู้จากตัวจริงเท่านั้น การเข้าคอร์สสัมมนาช่วยไหมสำหรับผมนะ ผมคิดว่าถ้าคุณเข้าคอร์สสัมมนาไม่ว่าคุณจะเข้าคอร์สสัมมนากับตัวปลอมหรือตัวจริงก็ตาม แต่ถ้าคุณไม่มีนิสัย self learning หรือว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเอง และการ take action ก็คือการลงมือทำให้ตายอะครับ หัวเด็ดตีนขาดยังไงคุณก็ไม่ได้เริ่มสร้างเส้นทางในตัวเองหรอกต่อให้คุณเจอตัวจริงมากมายแค่ไหนก็ตาม ผมเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับของ Start Your Way แล้วก็คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ผมเชื่อมั่นจากหัวใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า เราทุกคนอยากเป็นนายตัวเอง และเราก็จะสามารถเป็นได้ถ้าเรามีหัวใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น กัดไม่ปล่อย และก็มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง Audio Book เล่มนี้คุณไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ถ้าคุณเคยติดตามผลงานของ Start Your Way มาตั้งแต่ต้น เพราะนี่คือ Audio Book ที่ย่อทุกอย่างครับ ย่อทุกอย่างให้อยู่ในแผ่น ซี ดี ความยาว สี่ ชั่วโมง แล้วคุณก็ฟัง มันเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เท่านั้น ถ้าคนที่เขาเข้ามาแล้วครับ เข้ามานานแล้วเขาจะรู้สึกว่า โอ้โห เฮ้ย ข้อมูลใน Audio Book How to Start Your Way เนี่ย เจ๋งสู้ของฟรีที่อยู่บนเว็บไซต์ Start Your Way ไม่ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณสร้างเส้นทางนายตัวเอง แล้วมีรายได้จากการสร้างเส้นทางนายตัวเองแซงงานประจำโดยที่ใช้ชั่วโมงทำงานน้อยกว่า คุณจะเข้าใจทันทีเลยครับว่าทำไมผมถึงปากเปียกปากแฉะพูดมาตลอดเลยว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง เพราะโลกใบนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่าน ขอให้สร้างเส้นทางนายตัวเองให้สำเร็จครับ